สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด พระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยสิบหกเป็นพระธรรมที่ร้องทูลขอการช่วยให้รอดพ้นจากอันตรายและพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเป็นพระธรรมที่สั้นที่สุดในพระธรรมสดุดีมีเพียงสองข้อแต่อัดแน่นด้วยความจริงการช่วยให้รอดและการที่ประชาชาติทั้งหมดควรจะสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าอมตะธรรมเขียนไว้ว่าปวงประชาชาติเอ๋ยจงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิดชนชาติทั้งสิ้นเอ๋ยจงยกย่องเทิดทูนพระองค์เพราะความรักที่พระองค์ทรงมีต่อเรานั้นใหญ่หลวงนักและความซื่อสัตย์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่เป็นนิจจงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิดฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้านี่คือสิ่งที่เราควรจะทำและควรจะเป็นผู้ที่สรรเสริญพระเจ้า นั่นคือหนึ่งนาทีสวัสดีครับ